ช่วงล่างมีเสียงดังไหมไม่มีเลย หูแต่อัตราเร่งโคตรดี บอกเลยว่าอัตราเร่งแจ่มมาก โอ้ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ กับ หนึ่งจุดแปด นี่คนละเรื่องเลยนะ legroom เหลือเยอะนะครับ headroom เหลือเยอะและที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะครับเบาะใหม่มากๆเลยเบาะโคตรจะใหม่เลย
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้มาอีกแล้วนะครับสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันสิบแปด คันนี้ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูทุก detail ของมันกันว่ามันจะสวยแค่ไหน และแต่งมาหล่อๆแบบนี้มีอะไรให้มาบ้างเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แล้วก็ คิว อาร์ code ไลน์ตรงนี้เลยนะทุกคนใครที่สนใจก็ add ไลน์ก็ได้หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ทำสีมาอยู่แล้วนะแน่นอนแหละรถปี สิบแปด สีดำต้องมันต้องทำในที่ผมบอกตรงว่าพอรถมันพอมันเป็นเลย สามถึงสี่ ปีไปแล้วเนี่ย สีดำรอยขนแมวมันเยอะมากมันต้องทำอยู่แล้วไม่ทำเนี่ยคือโกหกนะครับใครบอกว่าเอ้ยคันนี้สีเดิมสวยกิ๊บเลยเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดซื้อไปจอดแล้วก็ไปอยู่ในห้องเฉยๆอ่ะโอเคนี่เชื่อแต่ว่าถ้าเกิดขับไปยังไงมีริ้วรอยอยู่แล้วมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโดนมาบ้างหรือเปล่าสองร้อยสิบเอ็ดไมครอนแน่นอนครับสีฝาโปร่งทำมาอยู่แล้ว นี่ หนึ่งร้อยหกสิบสองไมครอนอันนี้น่าจะสีเดิมนะ แล้วก็ตัวล้อสวยมากนะครับยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะนี่ตัวล้อโคตรเท่เลยปรับ fitment มาอย่างหล่อมีสปอยเลอร์ด้านหน้านะครับแล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างอย่างนี้ด้วยไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มระบบแน่นอนอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ของ Honda Civic Turbo RS นะมาเรามาดูกันต่อตัวนี้มี Honda Lane Watch มาให้อยู่แล้วนะครับนี่ เพราะมันเป็นตัว RS นั่นเองแต่มันยังไม่ใช่มันได้เชนนะหลังคาเดิม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ไมครอนโอ้โหดูโคตรง่ายเลยเป็นไงตั้งแต่ผมมีเครื่องมือตัวนี้นะครับดูง่ายมากๆจิ้มไม่ถึงอีก หนึ่งร้อยสิบ ไมครอนสีเดิม แต่มีทำสีมาบ้างนะครับอย่างฝาโปร่งเนี่ยทำเนี่ย เก้าสิบหกจุดห้า ไมครอนอันนี้สีเดิม เก้าสิบแปดจุดเจ็ด ไมครอนอันนี้ก็สีเดิม หนึ่งร้อยสอง ไมครอนอันนี้สีเดิมว่ะ อ่า Turbo RS นี่มีกล้องถอยมาให้นะครับ ด้านท้ายโอ้โหใหญ่มากลึกมากนะ นี่ด้านท้ายใหญ่มากลึกมากแล้วก็ท้ายไม่มีโดนมาแน่นอนยาแนวเดิมจากโรงงานนะครับนี่เห็นป่ะมันจะเป็นสีครีมแบบนี้ นะยาแนวเดิมโรงงานเป็นสีครีมแบบนี้นะครับยางเดฟยังไม่เคยได้ใช้เลยสวยๆเลย เฮ้ยอย่าบอกนะคันนี้ทำสีแค่ฝาโปร่งชิ้นเดียวเหรอ ห้าสิบสองจุดหกไมครอนเฮ้ยจริงปะเนี่ย สีดำ รักรถขนาดนั้นเลยเหรอลูกค้าหนึ่งร้อยสิบสามไมครอนเฮ้ยสีเดิม เหลืออีกสองชิ้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีเดิมไหมฝาโปร่งสีไม่เดิมนะฝาโปร่งทำสีมา หนึ่งร้อยสิบเก้า ไมครอน เอาว่ะ หนึ่งร้อยสิบสอง ไมครอน สรุปได้ว่าคันนี้นะครับ สีทำฝากระโปรงมา อ่ะ เดี๋ยวปึ๊ดให้ดูจริง เห็นปะสองร้อยสิบเอ็ด ไมครอน เฮ้ย ทำไมมันเป๊ะเลยวะ สองร้อยสามสิบสอง ไมครอน เห็นปะสีฝาโปรงทำมาแน่นอน แต่ว่ารอบคันเดิมทั้งหมดนะ ไป เดี๋ยวเราไปดู ไอ้ใต้ฝาโปรงของคันนี้ดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง dead air <laughs> ไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปรงของ Civic คันนี้ดีกว่า มา คันนี้ฝาโปรงเดิมจากโรงงานนะ อ่า มีมอกอยู่ครบนะครับ นี่บาร์โค้ดก็มี นี่ริ้วรอยนะครับ เนี่ยฝาโปรงเดิมไม่ต้องมีริ้วรอยนะทุกคน ตัวนี้มีขยับน็อตฝาโปรงมาหรือเปล่า มีเล็กน้อยนะ เล็กน้อยมากๆเลยอ่ะ เนี่ย นิดเดียวนะครับ แต่ว่านี่ด้านในเดิมหมด นี่ อ่า ฝั่งนี้ก็ เดิมๆเลย แบบนี้นะครับ สวยงาม เฮ้ย คันนี้สวยเลย กริบเลยอ่ะ แล้วรถวิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง แต่ว่า อ่า จะมีน็อตฝาโปรงขยับเล็กๆ น้อยๆ นิดเดียวนะครับ อืม สวย หนึ่งจุดห้า เทอร์โบปะ เดี๋ยวเราไปดู interior ของมันกันนะครับ ว่าคันนี้จะ สวยแค่ไหนครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของตัว Honda Civic คันนี้แล้วนะครับทุกคน คันนี้วิ่งน้อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวขอปรับแอร์ก่อน แอร์เย็น แอร์ปรับเป็น Dual Zone นะ แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้มันยังเป็นปี สิบแปด อยู่นะทุกคน เพราะว่าอ่าถ้าเป็นปี สิบเก้า เนี่ย Minor Change แล้วเนี่ย มันจะมีตัวปุ่มเป็น shortcut ตรงนี้นะ เอาไว้กด แต่ตรงนี้ยังเป็นระบบแบบ touch screen อยู่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี Apple CarPlay มี Navigation นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันต้องมี แต่ว่าตัวนี้อ่าสามารถแปลงเป็น Android ได้นะ แต่ต้องใส่ตัว Mi Box เข้าไปนั่นเองนะครับ พันกว่าบาทนะทุกคน สำหรับตัวนี้นะ กล้องถอยมีมาให้ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ปรับได้ แล้วก็ Honda Lane Watch มีอยู่แล้วนะครับ แน่นอนตัว อาร์ เอส แบบนี้ อ่า แล้วคันนี้วิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองทุกคนวิ่งโคตรน้อยเลย ใครอยากได้ Turbo อาร์ เอส นะครับ สีดำนี่ตัวนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม หน้าจอด้านหน้าก็เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ตามสไตล์ของ Honda Civic อยู่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Push Start นะมี Paddle Shift มาให้นะครับ ตรงนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับ ใหม่มากนะครับ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยเล็บรอยอะไรเลยนะ ไม่มีรอยถลอกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออก แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Cruise Control แบบธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Adaptive Cruise Control หรืออะไรเงี้ย พวก Lane Keep Assist อะไรพวกนี้จะต้องเป็น Minor Change นะครับ แต่ว่าผมมองว่าตรงเนี้ย ต่อให้มีหรือไม่มีก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ Cruise Control นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่วางของนะครับ นี่วางสามารถวางโทรศัพท์ได้นะครับ เครื่องใหญ่ๆเนี่ยวางได้เลย ถ้าเป็นอ่าซัมซุงอย่างนี้ก็เป็น Ultra เนี่ยวางได้นะครับ iPhone สิบสอง สิบสี่ Pro Max อะไรเงี้ยวางได้หมดนะครับไซส์แบบ Pro Max เลยนะ วางได้สบาย เกียร์มี พี อาร์ เอ็น ดี เอส นะครับ นี่ถ้า S ก็ใช้เป็น Paddle Shift เอานะครับ แล้วก็มี Brake Hold มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Econ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ ตัวที่วางแก้วน้ำนะครับ นี่สองช่องแบบนี้เราสามารถซ้อนกันได้ด้วยนะ ซ้อนกันได้ให้เป็นแบบนี้ได้ด้วย นี่เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ที่วางแขนเป็น soft touch นี่ แล้วก็จะมีเบาะเนี่ยสวยงามเลยนะครับ เบาะนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะ สวยงามมากนะครับ แดชบอร์ดเป็น soft touch อ่า ใหม่ๆ คันนี้ใหม่จริงวิ่งน้อยนะครับ คันนี้ใหม่มาก เดี๋ยวเรามาดู ของกันหน่อยซิว่าคันนี้เป็นไง เข้าศูนย์ถึงไหน คันนี้ออกมาจากที่ไหนเนี่ย โอเค เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น เข้าอีกทีแปดหมื่นกิโล นี่ เข้าศูนย์ทุกระยะ ทุกระยะนะ เป็นไง ใครซื้อคันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะนั่งสบายหรือเปล่าครับ โอ้ยคันนี้พรมสวยทุกคน ด้านหลังอันนี้พรมสวยมีพรมมาให้เลยนะครับ อันนี้เจ้าของเก่าเขาทำมานะ ก็ นั่งสบายอยู่นะครับ เออแอร์เย็นแอร์ถึง legroom เหลือเยอะนะครับ headroom เหลือเยอะ และที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะครับ เบาะใหม่มากๆเลย เบาะโคตรจะใหม่เลย นะ เออ เจ๋งจริงทุกคนคันนี้สวย ไป เดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะ ขับขี่แล้วเป็นยังไงครับ ไป ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับ ว่าการขับขี่จะเป็นไงนะ แต่ว่ายางใหม่นะ คันนี้ ปรับ fitment มา หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนี่ขับดีทุกรุ่นเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราลอง ลงเนิน ตรงนี้ดูว่าว่าติดหรือเปล่า จะมีแบบ ขูดขูดหรือเปล่า
กรุณารัดเข็มขัดเบาะนั่งคนขับ
นี่หยดหยอดเลยนะ อ่ากลางไม่ขูด เดี๋ยวดูหน้าขูดไหม แต่ผมว่าไม่ขูดนะ โอ้ยไม่ขูดจริงด้วย เฮ้ยรอด นี่เนินสูงนะ เนินสูงเลย ไป ช่วงล่างมีเสียงดังไหมไม่มีเลย หูแต่อัตราเร่งโคตรดี บอกเลยว่าอัตราเร่งแจ่มมาก โหหนึ่งจุดห้าเทอร์โบ กับ หนึ่งจุดแปด นี่คนละเรื่องเลยนะ เออ ใช้ได้ ไม่ โอ้แต่ช่วงล่างดี ช่วงล่างหนึบมากครับ ผมชอบล้อนะล้อคันนี้สวย ดู kick down ดิฟู โห ลองเบรกดูหน่อย โหสบายเอาอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของคันนี้เต็มๆกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับไป เอาแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ เอฟ ซี อาร์ เอส คันนี้ดีกว่าตัวนี้ยางน่าจะเป็นปีใหม่นะครับเอ่อ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดสัปดาห์ที่หกโอ้ใหม่กริบเลยด้วยดอกยางคมกริบเลยนะครับก็ <coughs> ด้านล่าง ค่อนข้างจะสวยนะ นี่โช้คเดิมนะครับสปริงเดิมไม่มีตัดไม่มีแต่งมานะ สวยสวย อ่า มันจะมีสปอยเลอร์ไอ้ นี่ ด้านข้างมาใส่มานิดเดียว นะครับมันก็ไม่ได้ทำให้รถมันเตี้ยมากแต่ว่าดู fitment ก็สวยดีแผง underguard ด้านล่างนี่ก็จะประมาณนี้แต่ว่าถ้าใครอยากไปใส่แบบให้มันแข็งแรงขึ้นหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะจะใส่ได้นะครับแผ่น underguard นะลูกหมากกันโคลง อ่า ยางหุ้มแบล็กยางหุ้มเพลาอะไรตรงนี้ก็เต็มเต็มอยู่นะครับไม่มีรอยแตกไม่มีจาระบีรั่วนะถ้ามีเดี๋ยวผมจัดการให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นปะสวยๆเลย เฮ้ยแต่ล้อสวยนะ เออ ล้ออย่างเงี้ยเหมาะเหมาะกับรถ รุ่นนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับเอาละทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันสิบแปด คันนี้ในราคาในตัวนี้ผมขายในราคาเท่าไหร่ก่อนอื่นเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง และ คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้เลยนะครับทุกคนใครที่สนใจก็จะโทรมาหรือว่าจะไลน์มาก็ได้นะครับขายแค่นี้เลย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นก็จริงๆตัวนี้ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ยาวสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปีและ สองจุดเก้าเก้า หก ปีและ สองจุดเก้าเก้า เจ็ด ปีนั่นเองนะก็ไล่ตามนี้เลยถ้าเดี๋ยวผมคิดให้ดูแป๊บหนึ่งเจ็ดห้าเก้าจัดเต็มฟรีดาวไปเลยแล้วกันเนาะดอกเบี้ยแบบถูกๆแบบนี้นะครับ สองจุดห้าเก้า เอ้ย สองจุดเจ็ดเก้า ดิเอาแบบยาวๆเลยนะแปดสิบสี่งวด เจ็ดห้าเก้า ผมเป็นคนคิดเร็วมาก เก้าเก้าปึ๊บ อุ้ยจริงเหรอ ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยธรรมดานะไม่ใช่ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า แบบเนี้ย สี่จุดสามเก้า เลยก็บวกไปดิเปอร์เซ็นต์กว่าๆก็น่าจะผ่อนอยู่ประมาณหมื่น หมื่นสาม หมื่นสามปลายๆอ่ะเกือบหมื่นสี่เลยแต่ตอนนี้ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนะที่บอกไปเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วนะครับก็ตามนี้เลยใครที่สนใจผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านทั่วทุก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีรถสไลด์ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรก สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้แถม warranty หลังการขาย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลของ Honda เข้าศูนย์มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ Honda ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะครับแล้วก็ใครที่ซื้อสดก็ได้นะไม่มีปัญหา มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าซื้อเงินผ่อนก็ปกติทั่วไป นะอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันตัวนี้หล่อมากนะแล้ววิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองหายากนิดหนึ่งแล้วปรับ fitment มาสวยขนาดนี้ล้อใหม่ยางใหม่เรียบร้อยนะครับใครอยากได้คันนี้อยากจองไว้ก่อนเลขบัญชีนี้ได้เลยจองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะจองคนที่สองก็เป็นไม้สองไปจองคนที่สามก็เป็นไม้สามไปนะครับใครจองก่อนผมมีเวลาให้ห้าวันระหว่างคุณตัดสินใจแล้วก็ระหว่างการจัดไฟแนนซ์ถ้าจัดผ่านแล้วภายในห้าวันรับรถได้เลยนะครับแต่ว่าไม้สองก็จะไม่มีสิทธิ์แล้วอ่ะว่ากันไปแล้วใครที่สนใจคันนี้ก็กิ้งกลางกันมาได้นะจ๊ะ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.